เมาฉ่ำยำบันเทิง
ช็อกจบความรักไปอีกคู่เมื่อเชอรีนนักร้องนักแสดงสาวประกาศเลิกสามีลั่นการกระทำใดๆก็ตามของอีกฝ่ายไม่เกี่ยวข้องกันหลังเคยทำเซอร์ไพรส์วิวาห์ตั้งท้องเมื่อปี 64งานนี้คงต้องส่งกำลังใจให้รัวๆแล้วล่ะค่ะเมื่อนักร้องและนักแสดงสาวเชอรีน ณัฐจารีหรือว่าเชอรีนเดอะสตาร์น้องสาวคนเล็กของไอดอลชื่อดังนิชคุณหรเวชกุลได้ประกาศเลิกสามีแล้วโดยวันที่ 18 พฤษภาคมค่ะเชอรีนเนี่ยได้โพสต์กลางโซเชียลพร้อมข้อความแจ้งว่าเชอเลิกกับสามีมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วแล้วนะคะเพราะฉะนั้นการกระทำใดๆก็ตามของเขาไม่เกี่ยวข้องกับเชอตั้งแต่ตอนนั้นแล้วค่ะถึงแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะไม่ได้เปิดให้เพื่อนๆหรือว่าแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์แต่ก็มีเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการบันเทิงรวมไปถึงแฟนๆเนี่ยก็เข้าไปกดไลค์ให้กำลังใจนักร้องสาวมากมายเลยล่ะค่ะย้อนไปเมื่อปี 64 ค่ะเชอรีนได้เซอร์ไพรส์แฟนๆด้วยการประกาศข่าวดีติดๆกันเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2564 เจ้าตัวได้แจ้งว่าซุ่มแต่งงานแบบเงียบๆแต่ด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างค่ะทำให้ไม่มีรูปถ่ายดีๆหรือว่าโพสต์บอกกล่าวอะไรก่อนจะประกาศเซอร์ไพรส์อีกในเดือนต่อมาแจ้งข่าวดีประกาศตั้งท้องแล้วพร้อมอวดภาพอัลตราซาวด์ลูกน้อยนั้นก่อนที่ล่าสุดค่ะแจ้งข่าวช็อกแฟนๆว่าเลิกกับสามีแล้วนั่นเองค่ะทั้งนี้สำหรับเชอรีน ณัฐจารีกับชีวิตในวงการบันเทิงของเธอนั้นนะคะต้องบอกว่าเธอเนี่ยเริ่มเข้าวงการแล้วก็เป็นที่รู้จักด้วยการเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันในรายการ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 9 โดยเข้ารอบ 8 คนสุดท้ายแล้วก็ยังเคยมีผลงานถ่ายโฆษณาถ่ายแบบอีกด้วยค่ะหลังจากจบรายการประกวด The Star ไปนะคะเชอรีนเนี่ยก็เข้าวงการบันเทิงเต็มตัวแล้วก็มีผลงานการแสดงอีกหลายๆเรื่องรวมถึงเป็นศิลปินตามความฝันของตัวเองด้วยค่ะซึ่งเธอนั้นนะคะก็ต้องแสดงความสามารถงัดทุกอย่างที่มีออกมาให้หมดแล้วค่ะเพราะว่าต้องการลบคำสบประมาทที่ว่าเธอนั้นเข้าวงการได้เพราะพี่ชายอย่างนิชคุณหรเวชกุลศิลปินเกาหลีสายเลือดไทยที่โด่งดังมากนั่นเองค่ะก่อนที่จู่ๆค่ะเธอนั้นเนี่ยจะได้ออกมาประกาศว่าออกเรือนแล้วด้วยการโชว์แหวนมั่นกับสามีอัศกรสิงห์ศรีกรกุลเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ก่อนที่ในวันที่ 2 สิงหาคม 2564 ค่ะเธอเนี่ยได้ประกาศข่าวดีอีกรอบว่าเธอกำลังตั้งท้องและเชอรีนก็ได้คลอดลูกสาวคนแรกน้องจินเจอร์บอกเลยว่าจิ้มลิ้มสุดน่ารักที่ทำเอาคุณลุงอย่างนิชคุณนั้นเห่อหลานหนักมากซึ่งหลังจากที่ออกเรือนมาได้ 3 ปีค่ะเธอเนี่ยก็ได้ออกมาประกาศเลิกสามีพร้อมตัดขาดทุกการกระทำอย่างไรก็ตามค่ะเมื่อลองไปส่องดูแคปชั่นของเชอรีนย้อนกลับไปในช่วงปลายปีก่อนนะคะก็จะเห็นได้ว่าแม้รูปจะยิ้มแต่ก็มีหลายแคปชั่นที่ให้กำลังใจตัวเองบางอันเนี่ยอ่านแล้วก็เจ็บมากเช่นเดียวกันค่ะอาทิเช่น mistakes repeated more than one is a decision ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นซ้ำเกินกว่า1ครั้งเรียกว่าการตัดสินใจ New Year New Me ขอบคุณที่ยังไม่ตาย ปีนี้ได้สอนฉันให้รู้จักเข้มแข็งรักตัวเองและอดทน ปีหน้าฉันจะมีความสุขแล้ว หวังว่าปี 2024 จะเป็นปีที่ใจดีกับทุกคน และวันที่ดีกว่ากำลังมาหาเรา ช่างเป็นแคปชั่นที่เจ็บปวดเหลือเกินค่ะ ส่วนสาเหตุที่แท้จริงสำหรับการเลิกราในครั้งนี้จะเป็นยังไงเนี่ยก็คงต้องรอให้เชอรีนออกมาพูดเองคงจะดีกว่านะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามค่ะ ข่าวสดเนี่ยก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคุณเชอรีน ในการตัดสินใจครั้งใหญ่ในครั้งนี้ด้วยค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ